สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมห้องนอนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นชื่อโรงแรมว่าเฟสต้าครับ อยู่ที่สถานี Shonandai นะครับ Fujisawa ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเริ่มแต่ประตูนี้กันเลยนะครับ ประตูก็เป็น หน้าทั่วไปครับ เป็นแบบคีย์การ์ดนะครับ ครับ ห้องโดยรวมก็จะ ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่เขาจะจัดสรร อ่าค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถไว้แขวนเสื้อผ้าได้ ครับ ก็จะมีชุด น่าจะเป็นชุดใส่รองเท้าครับตัวนี้ ใส่รองเท้า แต่ว่าตัวนี้เป็นขัดผมยังไม่ได้ลองนะครับ ครับผมก็เราเข้ามาปุ๊บ จากหน้าห้องนะครับ ก็จะมีตรงนี้น่าจะเป็นเก้าอี้หนึ่งอัน ก็มีชุดราวแขวนเสื้อ ตรงนี้ ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็เดินตรงเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอที่นอน เจอที่นอนแล้วก็จะมีทีวี อยู่ตรงด้านนี้ ครับ ก็ตรงนี้หัวเตียงเป็นชุดเปิดปิดไฟนะครับ มีป้ายบอกว่าห้ามสูบบุหรี่นะอะไรอย่างนี้ โคมไฟครับ แล้วก็ดึง ปึ๊บเห็นไหมต้องเปิดตรงนี้ด้วย หัวเตียงก่อน ครับ ก็จะติดไฟก็จะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ ที่นี่ ครับ โอเค ก็ ด้านนอกครับ ก็จะเป็นหน้าต่างใหญ่ หน้าต่างใหญ่เลย ตรงนี้ก็เป็นวิวด้านนอก ไม่มีระเบียงนะครับ ตรงนี้ เป็นหน้าต่างบานเดียวใหญ่ๆเลย ดูในเก๊ที่ให้อะไรบ้าง มีที่เป่าผม มีไฟฉาย ก็เสร็จดึงปุ๊บมันก็จะติดเลย ครับ ปึ๊บ ปลั๊ก พ่วง อ่ากระจก ครับโดยรวมของห้องก็ประมาณนี้ครับ ผมว่าเขาจัดสรรได้ค่อนข้างดีครับ มันอาจจะดูแคบอยู่เลยแต่ก็อยู่สบายไม่อึดอัดนะครับเดี๋ยวเรามาแวะดู ห้องน้ำไม่ก่อนจะไปห้องน้ำตรงนี้น่าจะเป็นเครื่อง กรองอากาศ ผมคิดว่านะไม่ได้ใช้ตัวนี้ ชุด control แอร์ครับ มีทั้งฮีเตอร์แล้วก็ cooling นะครับ สวิตช์ไฟใหญ่ครับปุ๊บเลยครับ ประตูเปิดปุ๊บ เปิดไฟ จากคอนเซปต์เดิมไฟออกเหลืองๆครับ ก็จะมีนี่ห้องน้ำเป็น รีโมทกดนะครับ ห้องน้ำ เปิดให้ดูปึ๊บทั่วไปแต่ว่าเป็นระบบกด ตัวนี้เอาไว้กดน้ำนะครับ แต่ว่าพวก ฉีดล้างอะไรก็จะเป็นระบบไฟฟ้า ฝักบัว ล้างหน้าครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เลือกไปเป็นฝักบัวแล้วก็เอาไว้ล้างหน้า เลือกช่องทางครับ แล้วก็นี้เป็นน้ำเย็นน้ำร้อน มีม่านปิดบังนะครับปึ๊บเวลาอาบน้ำ เป็นตัวดูดอากาศ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ปึ๊บ ปิดไฟ ครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้พาชมประมาณนี้ก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ